นี่อันนี้หนึ่งพันบาทอ่าแถวนี่มีบอลแตกอยู่ดอกเนาะมีบอ่บอ,อ่าก็คือลุบรลื่นกับลายดอกพี่นนอะเพราะว่าลืมขึ้นนี่กับหอย,ยกหากให้เพิ่นได้แต่เพิ่นี่เอาไปใช้ใจอันนี้มา,าเงินกีบสามเซนไปนอนกันเนาะเงินบาทหนึ่งพันบาทอ่ามอบให้สามเมลก,มลกอ่านบเอาในเด้อเบอรทุกคนอ่านบเอาขอบใจเพิ่นแน่ ผมหมดใจเด้อเป็นตัวแทนให้กับลูกเนาะผมหมดใจเธอผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นบอกประชงออกน้ำเนาะขอขอบใจเพราะอวยอพรวันเพิ่นอยู่ดีเมื่อข้าเจ้าอวยพรวเพินพ่นเนาะให้เพินเ่นเจริญหงเฮียงถึงกว่าเกาเนาะเจ็บแอ๋อนเงเจ็บแอ๋นให้รียากลายไปจักอันนี้อือโอ้เป็นไข่อีกแล้วเนาะกินเห็ดกินยาอยู่บ่อันนี้กินเนะชักยาอืมทักยาแล้ว เป็นในใใครแน่บ่กับถักทายสบายดีทุกคนสบายดีพ่อพี่น้องเบอร์สุขสุขคนเดอ้อพี่น้องเบิดสมองสบอนทุกคนในน้องบัวศิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกทานพี่นออ้องเอเพาะพ่อกันกับตุชิษย์ ปั่นสุกอีกแล้วพี่น้องเลยสบายดีเด้อพี่น้องโดยทุกคนเลยเนาะมือนี้จะได้มาพบพอ่อกันกับตุสิทธิ์ปั่นสุกตุสิทธิ์เดินทางมา,าบ้านดงพุง่งพี่น้องเอนะ่ยเนาะแข่งสวรรค์น,นเัเขิตเมืองอิสังโกพี่น้องตุสิทธิ์บูช์แต่ว่าอยู่ทางแก่งกระเบลพี่ละพี่น้องเอนะ่ยเนาะมาหา,าน้องกุ้งและน้องก้อยพี่น้องเอนะ่ยเนาะมา,าได้รับมอบหมายจาก ผู้ใหญ่ฝั่งไทยเนาะอ้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นที่ว่าเพิ่นผักเงินผักคาม,มาซอยทุกๆเดือนอะไรพี่น้องแล้วก็เดือนนี้เพิ่นก็ได้ฝากมาซอยอีกเนาะเป็นเงิน1นึ่งบาทพี่น้องอ้เนาะตัวสิกะได้มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นอีกในมือนี้พี่น้องอ้เนาะเดี๋ยวกะปะบ่อลายพี่น้องอ้เนาะเดี๋ยวไปมอบน้ากันพี่น้องก็เด่นเบิดกะขอขอบุญขอบุณทางอ้ใจบุญทางฝั่งไทยทีว่า มอบหมายให้น้องเป็นสะพานบุญไห้ขอบบุญกอบคุณไอไล้ลายคอยไอ้ยูดีมีแหงได้บุญกุศลในลายเนาะี่วาวเหลือคนอยากคนจนเนาะคอยไอ้และครอบครัวยูดีมีแหงสมหวังดังปรารถนาทุกประการบุญนักษาเทวดาคุ้มพ้องสาธุป,ปะทุกคนเดี๋ยวไปหา,าน้องกุ้งและน้องก้อยน้ำกันเพราะว่าเพิ่นนั่งดูโฮมปได้พี่น,อน,น้องเลยเนาะน้องก้อยกะ มาแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะาผู้เอื้อยเพิ่นมาแล้วแต่ไปหาเงินเงินไม่เท่าเพิ่นอนอนดูนี่เป็นไข่บ่สบายบ่อบเจ็บแอลเลยเจ็บแอลให้ดรียากลายไปจักอันนี้นอ๋อเป็นไข่แล้วเนาะกินหือกินยาอยู่บอ่อันนี้กินักยาทักยาแล้ว เป็นในไรใครแนบบอ,อพี่น,น,น้องเอ้เนาะมาพัดได้ข่าวว่าบ่สบายอ,อนอนอยู่นี่ได้อากาศเย็นใครกวนนอนอยู่ทั้งเฮือนอยู่ออเอาเงินมาให้เดอมือนอี้กันเด้อโดยโดยเมืองเดียวยเอาไปหาน้องกุ้งกับน้องก้อยก่อนให้ให้ไม่เท่าอุนอนตักพรานชาพี่น้องอ่าที่ช่องทองสาวอยู่พี่พี่น้องเห็นเนาะ ตาบอดเห็นหนาแต่หงึงสบายดีเด้อก<ด><ด>ุ้งเด้อนี่น้องก้อยอา่นานั่งใช้บัตรน,นี่มานาั่งนั่งใกล้กันอยู่พี่ก็ดกได้อ่นั่งนี่ก้อยสีตั้งกล้องนั่งปิหนามาพี่อา่ามามาแต่หึงหรือบ่ามาได้ที่หนึ่งเลยไม่ได้ไปอีกบ่บัดนี้ ใันไหมก่อนเพราะว่าบ่ไดไปเพราะว่าอีเมลบรให้ไปมันไกลแล้วอีเมลบ่ให้ไปแล้วอ่าลงไปลงไปเหตุวิกะเอาเงินปลาไปอยู่ห้องกับเงินายเงินเฮยบอไดเฮ่มันเสียอยู่ในห้องอันนั้นแหละมันเฮยมันเฮยในห้องเอ้ามนยังกัดิ อะไรป่านโบเคยเห็นเออเออโอ้ตัวเ้็กๆก็เก่งแครับว่ากลางคืนผัดนอนพอ,อานบเฮากลางคืนบอกเอออันนี้แม่บ่หนิโดยป้ามาโดยสบายดีมานั่งนินมาออกกล้องแน่นี่แม่น้องกุง้งน้องก้อยพี่น้องพี่มานั่งทางกลางก็ได้ไหมนั่งทั้งกลางแล้วบ่นั่งทางกลางกกนนะอ่าป้า เออพูดนี้แม่เพิ่นคือกับลูกเนาะแม่กับเนาะแม่คือลูกว่าเรือว่าลูกคือแม่ก็ใครคือใครเนีอ่าโชคชัยแม่คือลูกพี่น้องเลยสามคนคือกันเลยมันสามสาวโสดเบิด์สามแม่นอ่าอ่าวพี่น้องมาจะใช้กินดิมาเต็มเล่ใหญ่งงว่ะซื่อแม่นะได้ชื่อแม่แม่นางแม่นางเออมาได้มา อยู่น้ากันบานนี่เนาะสีสาวเลยอะเพิ่มเพิ่มม่เทาอีกคนนึงเป็นสีสาวเลยพี่น้องได้มาอยู่น้ากันน้องก้อยกับมาบานนี้แม่ก็มาอ่าจะว่าจะออกกล้องน้ำประจักบอกเป็นจะได้พักกันกินข้าวกินน้ำแลวบ่ตอนเทียงตอนเทียงยังไม่เท่ากินแล้ว นีคือบว่าได้กินมานะคือมาคือเฮามีอย่างบออ่าอ่าพากันอยู่น้ำกันกับอบอุ่นเนาะมาด้เนาะมาด่แม่กับซูบูไห้น้องก้อยไปทำงานแล้วบไปแล้วเพราะว่าน้องก้อยนะพี่น้องในนี้ไปทํางานอยู่อยู no ่ใต้บอสละอยู่ไทอยู่ปากเซบออันนี้น้องก้อยแล้วน้องกุ้งน้องกุ้งไปไปทางานอยู่ไทก็อยู่อัตาปืออยู่อัตาปือเด้อ สนามไซดูเมืองสนามไซดูอันตะปือผู้หลใต่ผู้หละชุดผู้ล่พี่น้องชุดประเทศลรวภักใต้ของประเทศเราและเดี๋ยวทามอีกก้อนคือว่าเรื่องเงินเฮียเงินเฮียอยู่ใสบ่อนเห็ดเวียกลายเติบบ่ประมาณสามสีล้านนี่เพราะว่าเห็ดเวียกได้เงินตั้งแตันไปเงินหายแล้ว อีเมลก็ให้ลงมาเลยแบบเงินหายเลยเราก็ยันฮะหาเงินบ่ไดดอีกแต่กะอีอย่างมันไกลเรากินหอดเราห้ลงมาไม่เราให้ขึ้นมาลงเลมนมนเทาลงไปพุ่นม,มาพี่เท่าขึ้นมันอยู่เหนือด้ทางเทาเฮียโบเห็นห้องห้อยเลยเงินไปหาเงินเพื่อจะได้สามสี่ล้านโบเรือจะกีบเลยเห็นได้เงินจ้าขงขบรถดมาเห็นได้เห็นเรืยอีก วีกหนึงเฮ็ดหาจ้างขับรถบัตได้รานไปก็พอดีจุกจะพักหลายคนบ่บนจะนอนจะพักมันจะอยู่ลายบนลายปรนไดนจะคนอยู่กับเขาหนาบ้านหน้าสาวไผ่เสเอาเนาะรายการนองคนหนึ่งบ้องเสียไปข้างใดจะขี่จับมือไผดมบัตร ฝังขี่จักขึ้นรถใช่แล้วนี่โอ้ยจักอีหยังไปอยู่น้ำเท่าไปไหมเหักลีอยู่ลีอยู่กล้องแข่งผู้เจ้าผู้เนาะอ่าก็เลยตัดสินใจมามันนี่เนาะแม่นี่แหละให้มาวันนี้วันนี้ บ่อหายอยู่แล้วมาบ่มเนี้ยังก็ได้แต่ขาดมามาอยู่น้ำไม่เท่ามาอยู่เฮือนเท่ามาอยู่เฮือนเท่าได้หากินหาอยู่อยู่เฮือนอยู่บ้านเท่าดีกว่าเนาะคันหากับคือว่าอลไหาหีบพรมใบปเชียซะแม่งเลยว่าบ่อยากให้อยู่อีกแล้วอย่างหามาเพื่อกับบ่อยางมาอะ้วแม่นี่แหละว้าคัน ทีบาบังคับกระเม่นนะอยากให้ในในก็มาดีกว่าเนาะอยู่น้ำแม่เ่าอยู่น้ำแม่ดีกว่าคนเลยว่าเขาบอกมีเงินเมี่ก็เลยบอกว่าได้เงินบิบนี้ไรล้านใบหนึ่งจุกขาดลดละมาทราไหมแต่ยากเลยวบ่งที่ได้ฝากมาอยู่บ่ตั้งแต่ลงไปหาหรือว่าห่มใบห่มไว้วบเสียมาบาดเดียวเม็นห่มใบเสียมาบาดเดียวอ๋อเลยห่มให้เขาใช่ไหม่มให้ผู้เอาพี่น้องเออสุดท้ายบ่ได้ใช่ไก็เลยบังคับให้ลงมาว่าสั้นซะ ให้กลับคืนแมน่ให้กลับมาอยู่เฮือนเฮาบบได้ย,ยังจะยา่าแม่ว่าเป็นบนบเทียนบบบนี้ไว้อยู่บอนได้ไว้ไวอยู่กระเป๋าแล้วก็ไว้อยู่ทงเครื่องอยู่บอนนอนปะเงินไว้แค่มือเดียวปกติก็เอาไปนําแต่ว่ามือนะสีลงียกเ้วสถไทยหูลงเียกแล้วแต่ว่ากระเป๋าเงินขาดกเ็เลยจาเป็นเอาไว้หันผู้เอาก็ยยันจ้องอยู่นะอันนี้ บ่ได้ถือไปน้ำมือเดียวก็เอาซับแม่ทรัพย์แยกเขาก็บ<ม><ม>อบยู่เข่าหัวจะมีเงินเด้ตอนแรกเพิ่นก็บ่กล้าบอกแม่ดอกน้องโทรไปของเงินแล้วเพิ่นว่าบ่มีเงินแม่ก็สงสัยว่าไปตั้งหลายเดือนแลน้วเป็นยังคือจังบ่มีเงินแท้เออว่าลูกนี่ไปซื้ออีหยังก็บว่าที่จริงนะเพิ่นโ h มเงินไว้แม่นแต่ว่างเงินเพิ่นเสียเพิ่นบ่กล้าบอกบัดนี้เงินเสียแล้วบ่กล้าบอกอีกน้องลราขอเงินว่าเอลยขอเงินไปโรงเรียนเน๊ะเลยว่าข่อยบ่มีเงินเอ้าแม่ก็สงสัยว่า

มื่อนั่นน่ะกระเป๋าข่อยค้าส่วนอะข่เละไข่แล้วบบได้เอาเงินไปน้ำข่อไหวอยู่ห้องไหวยอยู่ที่นอนพ่นออข่อยลับเขามาเงินข่อโบเ,เห็นผว่าสีเพื่อนการยอมบอกก็เลยโอ้แม่กระนอนบรับโซงคืนโบรับขึดน,น,น้ำเพิ่มนบ้านนี่กระแจห้องห้องที่ที่นอนหนักล็อกห้องล็อกอ,อ,อย่างมีกระจครบเบิดบ่ะห้องบ่ได้ล็อกบบมีกระแจบ่ห้องแต่ละเทือมีกระเจาแต่ว่ามีคนอยู่ห้อง มีมีคนอยู่ห่องอยู่เลยบริลล์ห้องเหมือเสียนะอาจจะกลับมาผัดเงินเสียหู้ว่าคนอยู่ในหอน้องคือบุือเงินไปเลยสามเหมือนอ๋อจรรมบกคิดว่าเสียเอามูงคิดเป็นยี่แฝงยี่อยงคนอยู่ห้องกับคนตัวเองแต่ว่านาบ่าวเพื่อนกระโบอยู่ห้องมือนนะเพื่อนป้าไว้ไห้เตะลูกเพื่อนผู้น้อยอยู่ห้องนี่ เพม่อน <pe ân> ไปกินเหล้า,าย,นนย่านบวกกุ้มบัตรน,น,นี้เล็กน,น,น้อยเขาบวกกุ้มห้องเล็กน้อยเขาบวกห้องบัตรนี้จัดไผ่เข้ามาบัตรนี้<ม><ม>ขาดมันสเสียเพราะอะไรกันเนาะมือมันสเสียปล่าใบมือเดียวก็เสียบัตรนี้คันโดนเงินบุเฮียนสี่ครับงขึ้นมาอย่าบอกคิดว่าคือว่าสิหาเงินอีกก่อนสิอยู่ฮอดบุญบ้านแลยจังสีลงมาบัดเดียวก็ได้เงินอยู่เด้เนาะสามสี่ล้านผู้เด้ได้เราบ่เคยฝางมาดอกเพิ่นเก็บ ตั้งแต่ไปมันก็บ,บเค่อยฝากเพราะว่าพนเก็บสีลงมาเธอเดียวเดือนที่สงออิงนวาสเยดายเด้นอะพี่น้องเลยเนาะพอพ่อเมย์ได,ด้ยินจิงสันแม่กับแปลวใจเนาะเม่ก็คขิดนําสองขึ้นแหละบนหน,นอนก็เลยบังคับให้ลงมาเลยเออได้เงินขาดก็เลยบังคับให้ลูกลงมาใส่คําบ่าบังคับเลยแหละถุกยากซ้าแัดแห้งมาเอาของกันพี่น,อน้องเงินคําผู้บมีนี่สาีล้านโอหลายเติบได้สาหรับเท่ากัหลายเนาะลายแลวสําหรับผููบมี ก็กระขิดใส่ลูกคือสิเสียใจนะอุตส่าเก็บไปแล้วมาขิดใส่ห้าใจถ้เป็นอะไรสิก็เลยว่าเออจังได้กระยาโบได้ยังกระยาให้ลูกมาซะให้เป็นบทเรียนในชีวิตแล้วบาทให้ลุกมาหากินอยู่บ้านเฮาก็เลยบอกลูกจัซี่บานนี้นี่มาบ้านเฮาแล้วคือยามนี่นี่มียังส่ว่าเฮาสามารถเห็นเวียเห็นงานแต่น้อยเกี่ยวเข้ามีบอกทางนี้ แมนคันมีคนมาหากรไปคนมามาหบเอาบอแบบเพื่นมหาห้ไปซอยคันบ่มีคนมาหากับ่กล้กาไปแล้วเน,น,นาะเพิ่นบ่ได้าหมอือเพราะว่าี่แมฆไปเกี่ยวเขาเอาเมื่อละแสนค่าค่า,าจ้งจางใครจะถึกเนาะคือทางบ้านชุข,ข่อยทางบ้านจุข,ข่อยนี่มีผู้มีหน้าหลุด<อ>บ่มีฮอดผู้สีจ้า<อ>แปลว,ว่าภัยกันหน้าภผยหน้ามั่นแหละบ่แบบ จ้างสองแซนกับบุมีคนไปสิน่ะที่นี่มันก็เลยแพงเนาะชุมเจ้าผัดยูไกลไกลโพดเชิญสีไ้ไปผัดยู่ไกลเกินพี่น้องไก่ได้เกือบห่วยไปกลับนี่มันก็เกือบเจ็ดสิบกิโลเลยเพราะว่ามันสามสิบกิโลพูดแล้วชุมเจ้าแต่ทางก็ยากอีกบ้านสี่เหลี่ยมมันมันฉีดคนเฮามันต่างกันบอลยู่อศัยก็ต่างกันอีกบอลธรรมะหากินก็ต่างกัน ใครในต,ตัดอ้อยทางนี้นเริกมตัดอ้อยพันแร้วตอนนี้บัดนนี้เกี่ยวมาประเด็นเรื่องไปเถ่าได้เป็นอะไรคนบสบายคนเมื่อวานนี่กับโบมีพไอยู่น้องก้อยกับไปห้องเยียนน้องกุ้งและไปค้นเพื่อมาใหงัวา,าชื่อน้ำมันใส่รถุดให้พอเถ่าหาเพื่อนแกมาให้ใส่รถุดไทยแล้วเมวื่อวานแม่กับไปรับจ้างเกี่ยวเขาข้อกลับมาตอนแรกน้องก้อยกับมาจากองเงียน กะออกไปคนเพลองสอยเอื้อยเม่มาเห็นนอนอยู่โมเมนเห็ดเวี้ยกลายอีกบ่อตากแดดต่างอย่างไรอีกบ่อก็บ่อได้หายไปใช้ได้มีแต่เมื่อวานนี่เพิ่นเห็ดสวนเพิ่นเพิ่นไปปลูกผักโอ้ยามนี่ยามห่อนครับตากแดดด้วยว่านี่แดดชำวานนี่ห่อนครับว่านี่ห่อนอ่ามาหอดเพื่อนเห็นเพิ่นนอนอยู่ก็เลยถามว่าเป็นยังเพิ่นวอาว่าตอนแรกคุณบอกว่าเจ็บท้อง เจีบทองเลยที่นี่เ้ากระตุกใจเพื่อนว่าเพื่นเจ็บทองทางขังนะห้อาก็ยยานย่านไรยเนี่ยห้ก็ตุกใจพ่อไปจับเบิ้งขี้เพื่นแล้วมันห้อนดีมันไขาเ็าเลยมาหวัดไข่เบิ้งกับสามเป็ดสามเป็ดกลัวเนาะเขาก็เฝ้าให้ร้านเซ็ตโตอยังหายาหลดไข่มาให้กินลมแดดเป็นลมแดดตากแดดพี่น้องเลยเนาะคนเฒ่าเพื่อนเมนซีให้อตากแดดร้เฮ็ดกะใส่กุ๊บใส่หมวกแต่ว่ามันแดดอะไรได้ห้อนเดี้วนี่ ไข้ขึ้นนะบ่เพิ่นไข่ค่ะบอมีแล้วแต่เพิ่นยังปวดเมื่อยมันนี่ตัวิ่นเมื่อยตัวเฒ่าเฮ็ดเยียกก็เมื่อยแหละมันก็ลอยก็เมื่อยแหละมีแต่ใหายแล้านอนพักผ่อนแต่กินน้ำไหลายๆโดยกินน้ำไหลายแล้วกะเสร็จก็กระตุนกระตุ้วและหายแล้วหายแล้วชื่นไว้แล้วกะพักผ่อนหลายๆแล้วบัดช่วงเลยค่ะจะให้ตากแดดอีกบัดนี้ตรฮะบ่ได้ดอกเพิ่นอยากไปหั่น หามผู้เฒ่าเนาะบุราห์โดได้อยู่น้ำแหลวานเนี่ยครับพี่เกียวข้าวหลับจ้างเจนเท่าอ่าเบิดเบิดทานไปนี้แตะจังหามได้เน่บิทานได้พี่น้องเบิ้ดหลิดได้เลยได้ว่าสั่นซะคนเคยเห็นหรือคนอยู่อยู่ล่าบบเป็นเป็นบนได้เห็นเนี่ยหนึ่งคนใกล้ใกล้เพื่อนๆนี่แหละแต่ข่อยกะเป็นอ่าเป็นห่วงแต่กะยังยังใครคือตะกอนคืออันน่ะอันลูกอ่ากุ้งเนาะก้อยพันยูผู้เดียวก็ไม่เท่ากันจัก สี่สี่อันนี้สามคนใครเนอสามคนคันว่าเป็นอย่างกับผู้หนึ่งสองคนไปเอิ้นผู้หนึ่งเผาเนอันนี้ผู้เดียวอันนี้ใครไละมาอยู่น้ำกันนี่แหละเอาอยู่น้ำกันก่อนอ่ามาลจังวา่าเรื่องเห็ดเรื่องหาอ่าอยู่บ้านอยู่เมืองเขา้ากะถูกกันยังอ่าเนี่ยอยู่ในกินเข้าไปซอกหาได้อยู่น้ำป่านะ่ะให้แม่ให้ลูกอยู่น้ำกันเอาให้ความอบอุ่นกันอ่าเป็นกำลังใจให้คอยกันคือเกาบริป้าบริสิมขอบใจอ่าเมื่อนี้ มือนี้มือนี้นี่เอาเงินมามาใหาเ้เดิมมามอบให้เป็นผู้ใหญ่เพิ่อนพอยบอกชื่ออ้ยใจบุญคนเกา่าที่ว่าเพิ่นเคยซอยมาทุกๆเดือนหน่าเพิ่นก็นยังบ่เห็นคือเก่าเสียงเพิ่นก็ยังบ่ได้ให้ได้ยินคือเก่าแต่เพิ่นก็ฝากมาใหา้และเพิ่นกะส่งข่าวมาให้เป็นกำลังใจให้ใหทุกคนสู้เพิ่นก็มีบ่ลายเพิ่นก็ซอยได้ สัมนี่ในทุกๆเดือนเดือนนี้เพิ่นฝากมาให้อยู่หนึ่งพันกับแปดร้อยบาทเพื่อนฝากมาให้เนาะให้แล้วแต่สิไซค่ารดค่ารถนี้ค่ารดนี้ใจใจใจเพื่อนแล้วบ่มาสุดก่อนหรือว่าใดค่ารดไปรงเรียนใจเดือนต่อเดือนเดือนท่าไร้ค่ารดนะเดือนละแสนห้าเดือนละแสนห้าคืออันนี้กะ จ่ายก่อนเพิ่นหายใจก่อนเลยสองเดือนจ่ายไปเลยเรื่องไปองเทียนจ่ายก่อนสองเดือนแล้วก็เรือพันหนึ่งกันแล้วแล,ล้วแ,แ,แ,แต่สีเอาไปใช้ใจ่ายอย่างเพราะว่าค่อยสี่ให้เงินเงินบาทอ่าพันหนึ่งแล้วก็เงินกีบสามเซนเพราะว่าเขาไปเอาเงินกันเพิ่นก็นมีหักขากาามาเด้อ่าเนาะเพิ่นเอาให้เป็นกำลังใจให้อยากเห็นหน้าเพิ่นอยู่บะข่อยก็อยากเห็นคือกันเพิ่นมหวเห็นพี่น้องเลยเนาะ อยากขอบใจอ่าอยากขอบใจเพื่อนเนาะอ่ามึงเด้อข่อยสิอ่ามอบเงินให้ก่อนนีพี่น้องมีใบพันบาทอ่า่อยก็อยากเห็นหน้าเพื่อนคือกันแต่เพื่อนมวยเห็นชื่อเพื่อนกับมวยเอ้ยเลยชื่อเพื่อนก็ได้มีแต่อวยพรในเพื่อนเด้อข่อยมอบเงินให้จค่น้อยนี่อวยพรในเพื่อนเป็นแดงชีจบชีงามกะว่าไป คนเดียวพี่น้องเด้อคนไปจบที่ไหนจะได้เป็่หนึ่งสองสามอ่านี่อันนี้หนึ่งพันบาทอ่าแถมนี้มีบอลแตกอยู่ดอกเนาะมีมบ่อ่าก็คือลุบลุบล,ลื่นกับบลลายดอกพี่น้อง เพราะว่า,วาลืมขึน้นไงกับให้อยกากให้เพิ่นแด้แต่เพิ่นสิเอาไปใช้จ่ายอันนี้มาเงินกีบสามแสนไ่นองเยเนาะเงินบาทหนึ่งพันบาทอ่มอมามอบให้สามในลูก,ลกนบเอาในเด้อบุตรทุกคนอ่านบเอาขอบใจเพินเนมม่นแน่ขอบบขอบใจเด้อเป็นตัวแทนให้กับลูกเนาะผมขอบใจเพิ่มคุณใหญ่ใจดีที่เพิ่นบอกไปส่งหนอกน้ำเนาะ ขอขอบใจว่าอวยพรในเพินเ่นอยู่ดีแม่งพระเจ้าอวยพ่อเพิ่นเนาะ,ะเพิ่นเจริญหวงเฮืองถึงกวัากาวเก้าเนาะถ้าพระเจ้ากับเป็นตัวแทนให้ลูกทั้งสองคนดีใจที่เพิ่นซอยอุปมภ์ค้าสู้เนาะก็ให้เพิ่นอยู่ดีแม่งก็ให้เพิ่นมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปก็ให้เจริญเจริญเล,เลยอ่าถูกพี่น,อนอ้องเาะออ่าพี่น,อนอ้องเนาะอ่า เอ้ามีแต่ว่าเป็นจังไดกะสู๋ๆเนาะซีแม่ลูกพี่น้องโมเมนต์ว่าสามแม่ลูกดอกมีแต่ผู้หญิงเบสอ่าปัจจุบันเฮ็ดยังแน่ซะพากันเฮ็ดยังแต่ละมือคือทุกมื่อนี่บ้าแม่นกะแม่กับถ้ามีคนมาหาไปรับจ้างยังที่แม่กะไปคือน้องคุณน้อยกัไปโรงเรียนตะกอนกับเลยผู้ใหญ่กัยังพ่อในมาเนาะไปเบี้ยคือเพื่อนมาทุกมื่อนี่กะ ถ้าเมบรยูกับฝากให้เพิ่นเบิงเบิงน่งหลานที่มาอยู่น้่เขาห้งเฮียนให้แล้วกับเบิงงัวให้กับเบิงในเฮือนในซ่าน,นี่แหละเฮ็ดอยู่ให้กินให้น้องจังสีนะซอยกันเฮ็ดเียื่อเฮือนผู้ใดเฮ็ดเฮ็ดยังได้ก็ซอยกันบ่ซันๆเนาะคือตอนเช่ามากระนองก็ต้อง,ออองฟ้าออกไปโรงเรียนก็ต้องผ่าเอื่อยญงเป็นคนเฮ็ดนาที่ใคหนาทีมัน เพราะว่ามีร้านอีกผู้นึงผูน <กะ S 1> ยิง่งน<ล>ะบอสแม่นเพิ่นมาอยู่นําบอสห่อยค่ะแม่นมาเขาโรงเรียนพ่อกับแม่เพิ่นหาเงินอยู่พุ่นแหละทางใต้พุ่นแหละกะเลี้ยงร้านอีกผู้นึงเพิ่นก็มาอยู่นําแล้วก็คั่นว่าใเฒ่าบ่สบายจังซี่ก็บพ่อได้ซอยกันเบิ่งนะอืคั่นว่าบ่มีผู้มาหาก็คือบ่ได้ไปอาคั่นว่างๆก็ไปหาหน่อไม้หาเก็บผัาเก็บผีเก็บเก็บเก็บหน่อไม้นี่ คันคือว่าในพี่น้องคขวบาสิไปหาขายกับมันกระไก่ในเมืองเนาะมันมีบ่อนขายอยู่บ่อนมันกนัมีอยู่แต่มันกับบ่อนึงกับว่าต่อเนื่องนะเพราะว่าต่างคนกับต่างไปหาจังทีเพราะว่าอยู่ในบ้านนี่เขากับหาได้เมื่อทุกๆจำไรจํหนึ่งเขากับบอเรื่อกันเนาะเพราะว่าหาพราะแต่หากินจะมันไก่เซโนทุกคนมันไกล่ตลาดเขา่าใกล้ยังว่าหาอะไรเกเอาไปขายเที่เรก็ชอบเนาะยังว่าพอสิได้ไอ่า จากจากสีเห็ดหยางแล้วเขารับจ้างอย่ีแหละพอมีเพื่อนมาหากลับไปพอม,มีเขาก็ับอยู่เพื่อนโดยดโดยโดย,โดยอยู่กับลูกอยงนี่แหละอ่ะอดทนสู้ไปอ่าเดี๋ยวให้เล็กน้อยไงกะอาจจะมีเวียกมีเวียกมีงานเห็ดอยู่ดอกเนาะอ่าประคองกันไปไงจะน้อยกะคว่าให้ดีนี่เวียกงานนี่น คำเก่งแน่รุ้มันแน่สลัดเน่กน็หาอยู่ไทยเนี่ยได้แต่ต้องต้องระมัดระวังแหละต้องอไปอยู่บอลทีเพิ่นเพิ่นดีและบอลที่ว่ามันได้เน่อบอลไก่บ้านเมืองเขาขันสีหาอยู่บ้านกนะจักสีหาหยังเนาะพอแต่ได้ขายงานพี่น้องมันกับโได้คำชีสั่งครอบสั่งครัวกะ จากจที่เป็นอะไรอนาคตเนาะสำหรับเราเด็กน้อยนี่ก็มีแต่หให้แม่สอนสอนอาเวียกสอนงานให้ก่อนอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้เขาเป็นกําลังใจให้เด้ออ่าสำหรับแม่เท่าเป็นอะไรก็โทรบอกคำบาบวัยอย่างว่าต้องมีเวียกเขาสีได้พาเอื้อยอ่าเอื้อยข่อยไปห้องมออีกก่อนอันแมนก็เลยเอาเงินมาหมอบให้ก่อนอ่าเนาะสุสุอ wow. oh. ่าบันทุกคนบันสาม เด้อใจพระเจ้าโดยพรโดยโดยอะกรับก่อนเด้อบบนี้เด้อโดย,โดยโสบายดีสบายดีดอ่าทุกคนเดยเนาะจะให้กำลังใจกันพี่น้องเพราะว่ามารีวิวห้องน้ำให้ทุกคนเบิงก่อนพี่น้องตั้งเต้ม,มาถ่ายปีกายนี่กะยังยังบด้หับมาการช่วยเหลือเลยพี่น้องไอ้เนาะเอพราะว่า บุญบ่มีบบเนาะน้องกุ้งน้องก้อยนี่หรือว่าในใดพี่น้องเอ,อ็ยเนาะทุกยากกันได้พี่น้องอาสาเมลูกซีเมลูกอยู่นุ่นกันจักทีเห็ดสีหาอย่างดุมันกะแต่ว่ามันบ่มีทางเห็ดทางหาพี่น้องเอ็ยเนาะห้องน้ำเพิ่นกับประตูกับเป็นนี่เป็นผ้าใบหลังคาก็เป็นอันนี้พี่น้องเอ็ยเนาะโค้งมันเกิดฉีหักลงมาเลยได้พี่น้องเลยตามที่ทุกคนได้เห็นเนาะ เพิ่นบ่มีบุญบ่พี่น้องเนาะพาพาทางหลังกับมันสิลุมันสิลุได้ได้นี่พี่น้องจังไรกะฝากผูญญ้ใหญ่พิจารณา,าเนี่ยเดอ้อผู้ใหญ่ใจบุญช่วยช่วยอ่าเมตตาช่วยเอาบุญนเ,นนนเ,นบนเนี่ยเด้ออ่าพี่น้องเอ้เนาะมาบ้านนี้ ตุสิษย์กะขอขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายใจบุญที่อยู่ทางพังไทยเด้ออ้ายที่ว่าเมตตาสงสารและบ่อปะบ่อถิมครอบครัวน้องกุ้งและน้องก้อยขอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งเดอ้อสุขภาพแข็งแรงอ้ายเนาะพัฒนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมบังดังพัฒนาอ่าและก็เอฟซีตุสิษย์สุขสุขคนพี่น้องที่เบิง่งที่ชมบขขอขำโฆษณานะที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบุญขุกคุณได้ลายไปนอ้องสุดท้ายนี่เนาะ ตุสิตเกษตรใดขอเก่าคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง่าสบายดีพี่น้องเลยเนาะกลับวันบัายนี่พี่น้องเลยเนาะ